สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ภาคประชาชนหอบ สองแสน รายชื่อ ยื่นกกต.ทำประชามติ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยิ่งชีพหวังตรวจทันก่อนประชุมครม.นัดแรก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ ไอลอ พร้อมด้วยเครือข่ายนำโดยนายยิ่งชีพ อัชฌานนท์ ผู้จัดการ ไอลอ นางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล และเครือข่ายกลุ่มประชาชนตั้งรัฐธรรมนูญนำรายชื่อประชาชน สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนที่ร่วมลงชื่อเสนอคำถามทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มายื่นต่อกกต.โดยตัวแทนเครือข่ายกล่าวว่ามองว่าการเข้าชื่อครั้งนี้มีความสำคัญมากเพราะทุกคนนั้นที่ต้องการประชาธิปไตยอยากให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยให้มีการร่างใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง คำถามที่จะทำประชามติจะต้องถูกเสนอโดยประชาชนเพราะที่ผ่านมาคนที่มีอำนาจในทางการเมืองเป็นผู้กำหนดคำถามแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ประชาชนจะเป็นผู้กำหนดคำถามเข้าชื่อโดยประชาชนเองเราต้องการเพียงแค่ ห้าหมื่น รายชื่อแต่เรานั้นกลับได้รายชื่อมากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รายชื่อซึ่งตรงนี้จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและนำไปสู่การร่าง หนทางที่เรานั้นจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยังอีกยาวไกล คาดหวังว่าหลังจากที่ได้ส่งรายชื่อให้กับกกต.แล้วกกต.นั้นจะทำงานอย่างรวดเร็วและส่งให้กับครม.และเรานั้นจะได้จัดทำประชามติตามคำถามที่เรานั้นได้ออกแบบมานอกจากนี้เรายังเห็นว่าการร่วมลงชื่อครั้งนี้เป็นการแสดงพลังของประชาชนอย่างมหาศาลตอนแรกเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ ห้าหมื่น รายชื่อในการลงชื่อผ่านระบบออนไลน์ได้แต่ประชาชนได้แสดงพลังให้เห็นแล้วว่าไม่ได้หายไปไหนคนที่ต้องการประชาธิปไตยยังมีอีกมากและได้แสดงให้เห็นแล้วผ่านการลงชื่อในครั้งนี้เราจึงคาดหวังที่จะส่งไม้ต่อให้กับกกต.เพื่อให้กกต.นั้นร่วมเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญเพื่อนำไปสู่ประชาธิปไตยและการแก้ไขรัฐธรรมนูญความคืบหน้าล่าสุดสมชัยข้องใจพิชิตชื่นบานชื่อติดโผครม.งัดกฎหมายรัฐธรรมนูญชี้ขาดคุณสมบัตินั่งรัฐมนตรี นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตและอดีตกกต.โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุเนื้อหาว่าสงสัยชื่อมาได้อย่างไรนายพิชิตชื่นบานเป็นชื่อที่เปิดเผยเป็นรายสุดท้ายในโผครม.เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเพื่อไทยนายพิชิตเคยต้องโทษจำคุกหกเดือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้มีข้ออ้างว่านับถึงปัจจุบันเลยสิบปีแล้วสามารถเป็นรัฐมนตรีได้เป็นเรื่องที่อาจเข้าใจผิด เพราะเรื่องเคยถูกจำคุกเลยสิบปีแล้วมีคุณสมบัตินั้นเป็นคุณสมบัติของสสตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแต่กรณีเป็นรัฐมนตรีนั้นต้องดูที่มาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บเจ็ด ซึ่งไม่ได้ระบุเวลาเว้นแต่ประมาทละหุโทษหรือเรื่องหมิ่นประมาทกรณีละเมิดศาลนำถุงขนมใส่เงินสองล้านบาทมาให้กับเจ้าหน้าที่ธุรการศาลศาลลงโทษจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญาไม่ใช่ละหุโทษวงเล็บโทษไม่ถึงหนึ่งเดือน แน่นอนชื่อนี้น่ะน่าจะไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้เป็นหน้าที่ของสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะแจ้งกลับไปยังพรรคหวังว่าจะตรงไปตรงมาหรือถ้าผมเข้าใจผิดช่วยอธิบายสิ่งที่ถูกด้วยนายสมชัยระบุ ความคืบหน้าแม่ยกประชาธิปัตย์บุกพรรคจี้จุรินทร์ลงโทษหนักสิบหกสส หวดสวนมติพรรคต้องไล่พ้นพรรค เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีที่พรรคประชาธิปัตย์นางกาญจนีวัญญะเสวีหรือติ๊งต่างเจ้าของฉายาไฮโซสปอร์ตคลับและแกนนำกลุ่มชาวไทยหัวใจรักสงบแม่ยกพรรคประชาธิปัตย์พร้อมสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์กรุงเทพอีกสิบสามคนเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อดำเนินการพิจารณาเอาผิดสิบหกสสกรณีฝ่าฝืนมติพรรคโหวตเห็นชอบในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนางกาญจนีกล่าวอีกว่าวันนี้พวกเราสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์กรุงเทพมหานครเรียกร้องให้นายจุรินทร์และคณะกรรมการบริหารพรรคคนอื่นๆมีมาตรการการลงโทษและกระทำการใดๆเพื่อเอาผิดสสจำนวนสิบหกคนที่ลงมติเห็นชอบนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเรื่องนี้ทำให้การเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ไม่ได้ ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เดินหน้าไปไหนไม่ได้เป็นเวลานานแล้วทั้งนี้อยากให้พรรคมีการปฏิรูปและเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรครวมถึงแก้ไขข้อบังคับพรรคให้เป็นหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เมื่อถามว่าข้อเรียกร้องที่ให้ลงโทษสิบหกสสหมายถึงให้ขับออกจากพรรคใช่หรือไม่นางกาญจนีกล่าวว่าถ้าขับออกจากพรรคได้จะเป็นผลดีต่อสิบหกสสเพราะสิบหกสสจะยังคงสภาพความเป็นสสและเชื่อว่าเมื่อสสจำนวนดังกล่าวออกจากพรรคแล้วจะทำให้สถานการณ์พรรคดีขึ้น ต่อข้อถามที่ว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไปเป็นฝ่ายค้านแสดงว่าต้องทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลนางกาญจนีกล่าวว่าสามารถทำได้ความคืบหน้าล่าสุดสวตัวตึงฟันธงรัฐบาลเศรษฐาอยู่ไม่ครบสี่ปีชี้แก้รัฐธรรมนูญตัวจุดชนวนรัฐบาลอยู่สั้นหรือยาวเมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่รัฐสภานายกิติศักดิ์รัตนวราหะสวกล่าวถึงโผคณะรัฐมนตรีที่ออกมาว่าถ้าลงตัวแล้วก็แสดงความยินดีกับรัฐบาลใหม่ด้วยครม.จะทำดีหรือไม่ขอให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าไม่ดีประชาชนก็ตัดสินใจได้แต่ถ้าทำดีประชาชนก็ให้กำลังใจครม.ทุกคน ส่วนเสถียรภาพรัฐบาลที่มองว่ามีความขัดแย้งภายในนั้นนายกิติศักดิ์กล่าวว่าตนไม่แปลกใจที่รัฐบาลมาถึงตรงนี้และไม่ว่าจะเป็นพรรคเดิมหรือข้ามขั้วมีปัญหาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของกองเชียร์ผู้สมหวังก็ดีใจฝ่ายที่ผิดหวังก็อาจจะแสดงอาการจะมากจะน้อยอย่างไรก็ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน เมื่อถามถึงการแก้รัฐธรรมนูญที่อาจจะมีความขัดแย้งเนื่องจากมีพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ด้วยนายกิติศักดิ์กล่าวว่าอย่างน้อยได้พรรคร่วมข้ามขั้วเข้ามาถ่วงดุลตรงนี้แรงกระแทกจะเบาลงเล็กน้อยส่วนจะสร้างความขัดแย้งหรือไม่ขอให้ดูว่าการแก้รัฐธรรมนูญจะไปแตะต้องในส่วนสำคัญหรือไม่ ยืนยันว่ารัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะอยู่ในตำแหน่งไม่ครบสี่ปีอย่างแน่นอนเพราะอย่างน้อยมีความขัดแย้งอย่างแน่นอนอีกทั้งเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเป็นตัวจุดชนวนว่ารัฐบาลจะอยู่สั้นหรืออยู่ยาวและหากรัฐธรรมนูญแก้ไขจบก็ต้องยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ตามรัฐธรรมนูญใหม่นายกิติศักดิ์กล่าวความคืบหน้าหอบ สองแสน ชื่อให้ชลน่านจี้เศรษฐาเร่งแก้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนทันที ที่พรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคเดินทางมารับหนังสือจากกลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญนำโดยนางสาวจีรนุชเปรมชัยพรตัวแทนกลุ่มโดยเรียกร้องไปยังนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีขอให้จัดทำประชามติรัฐธรรมนูญด้วยคำถามที่ไม่มีเงื่อนไข นางสาวจีรนุชอ่านแถลงการระบุว่าตามที่พรรคเพื่อไทยเคยออกแถลงการครั้งที่หนึ่งเมื่อ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และครั้งที่สองที่ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยเมื่อ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องการประกาศเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีสาระสำคัญตรงกันที่จะเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยจะมีมติให้ทำประชามติเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตั้งแต่การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกทางกลุ่มเป็นนิมิตหมายอันดีและเห็นความตั้งใจของพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำของรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่มีความกังวลว่าในการทำประชามตินั้นครม.ออกแบบคำถามการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ให้มีเงื่อนไขหรือให้บุคคลที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญมาจากกระบวนการที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมจะทำให้ประชาชนที่ออกเสียงประชามติไม่มีทางเลือกหรือผลการทำประชามติไม่มีความหมายไม่สะท้อนเจตจำนงของประชาชนไม่นำไปสู่กระบวนการการเขียนรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริง ทางกลุ่มเห็นสำคัญการตั้งคำถามในการทำประชามติ ตั้งแต่เริ่มต้นจึงประสงค์ที่จะเสนอคำถามที่ครอบคลุมชัดเจนว่าการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ต้องเขียนใหม่ได้ทั้งฉบับหากจะมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดโดยได้ใช้สิทธิตามมาตรา เก้า วงเล็บ ห้า พรบ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวบรวมรายชื่อประชาชนอย่างน้อย ห้าหมื่น รายชื่อเพื่อเสนอคำถามดังกล่าวโดยกิจกรรมนี้มีประชาชนเห็นด้วยจำนวนมากและช่วยกันรวบรวมรายชื่อได้มากกว่า สองแสนห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า รายชื่อ